ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภประจำเดือนธันวาคมนี้จะเป็นอย่างไรมาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนของชาวราศีพฤษภก็คือดาวศุกร์ครับปัจจุบันนี้ดาวศุกร์ของคุณโคจรอยู่ในเรือนตัวเองได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนนั่นเองครับแน่นอนครับว่าการที่ดาวศุกร์เป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนนั่นหมายความว่าครับในช่วงจังหวะนี้คุณจะมีความเข้มแข็งเป็นอย่างยิ่งคุณจะรู้สึกมีไฟเกิดขึ้นเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวก็ว่าได้ครับแต่ว่าคุณจะพบเจอปัญหาต่างๆมากมายเลยทีเดียวก็ว่าได้ในช่วงจังหวะตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่12เป็นต้นไปนั่นเองครับเพราะว่าการที่ดาวศุกร์อยู่ในภพเรือนเป็นเกษตราธิบดีก็จริงแต่ก็เป็นเรือนของอรินั่นเองคือศัตรูอุปสรรคปัญหาต่างๆนั่นเองครับเพราะฉะนั้นจะเป็นลักษณะของการที่จะมีอุปสรรคปัญหาและก็มีศัตรูหรือว่าเรื่องราวต่างๆให้คุณเข้ามาต้องแก้ไขปัญหาเกิดขึ้นอย่างมากมายเลยทีเดียวก็ว่าได้ระหว่างวันที่1ถึงวันที่12นั่นเองครับแต่นะครับหลังจากวันที่12ธันวาคมเป็นต้นไปตั้งแต่เวลา 19:23 น.ครับดาวศุกร์ของคุณจะโคจรออกมาจากภพตัวเองนะครับซึ่งมาจากราศีตุลและย้ายเรือนเข้าไปสู่ในราศีของพิจิกนะครับอยู่คู่กันกับคู่ธาตุนะครับซึ่งเป็นดาวอาทิตย์และก็ดาวพุธนั่นเองครับการที่ดาวศุกร์ของคุณอยู่คู่กันกับอาทิตย์หมายถึงว่าเป็นคู่สมพลครับและก็การที่ดาวศุกร์อยู่คู่กันกับดาวพุธก็เป็นคู่ธาตุด้วยกันอีกด้วยครับคือธาตุน้ำซึ่งกันและกันส่งเสริมซึ่งกันและกันนั่นเองครับเพราะฉะนั้นครับการที่ดาวศุกร์อยู่ในภพเรือนปัตตนิและก็ได้อยู่กับร่วมกันกับทั้งคู่ธาตุและคู่สมพลบอกได้เลยครับว่าตัวคุณนะครับแม้ว่าในตำแหน่งนี้จะได้ตำแหน่งที่อ่อนแออ่อนแรงก็ตามคือตำแหน่งเป็นประนะครับแต่การที่อยู่กับดาวที่ดีๆเกิดขึ้นนะครับประกบกันหมายความว่าตัวของคุณจะสามารถฝ่าฟันกับอุปสรรคปัญหาต่างๆให้ผ่านพ้นไปได้อย่างแน่นอนเลยทีเดียวก็ว่าได้อาจจะมีเกณฑ์การที่มีใครเข้ามาช่วยเหลือคุณก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันครับทุกสิ่งทุกอย่างแม้ว่าจะอยู่ในภพที่ศุกร์เป็น7ที่เรียกว่าศุกร์7อาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์ก็ตามครับแต่ว่าการที่อยู่ในตำแหน่งที่อยู่ร่วมกันกับดาวคู่สมพลและคู่ธาตุจึงส่งเสริมนะครับให้คุณได้สามารถฝ่าฟันปัญหาต่างๆให้สามารถผ่านพ้นไปได้อย่างแน่นอนในเดือนนี้นั่นเองครับและเมื่อย้อนกลับมาดูในตำแหน่งของเรือนตนุครับมีดาวราหูอยู่ในเรือนเช่นเดียวกันครับซึ่งราหูในตำแหน่งนี้เรียกว่าราหูได้ตำแหน่งเป็นนิจนั่นเองครับซึ่งนะครับแสดงว่าราหูส่งผลอิทธิพลให้กับราศีพฤษภได้น้อยเลยทีเดียวก็ว่าได้เพราะฉะนั้นครับอิทธิพลที่เขาบอกว่าราหูทับลักษณ์แล้วจะไม่ดีบอกได้เลยครับว่าสำหรับชาวราศีพฤษภที่ราหูอ่อนแอที่สุดในตำแหน่งนี้มันก็จะเป็นลักษณะของการที่ราหูแทบจะไม่มีอิทธิพลกับคุณเท่าไหร่นักแต่ก็ต้องบอกว่ายังไงความเป็นดาวใหญ่ก็ยังคงอยู่ครับเพราะฉะนั้นครับการที่ราหูแม้ได้ตำแหน่งที่อ่อนแอก็ตามแต่ว่าอิทธิพลของราหูนะครับที่ยังคงอยู่เป็นดาวใหญ่อยู่ก็อาจจะส่องถึงที่ทำให้คนที่เป็นราศีพฤษภนะครับอาจจะเป็นความรู้สึกที่โลภโมโทสันลุ่มหลงอะไรง่ายๆในช่วงนี้ถ้าเกิดคุณหลงไหลอะไรคุณก็จะจมปลักกับสิ่งนั้นอย่างมากเลยทีเดียวก็ว่าได้ครับและด้วยอิทธิพลของดาวศุกร์ที่มาส่องลัคนาที่เรียกว่าศุกร์เป็น7นะครับที่อย่างที่บอกนะครับว่าศุกร์7อาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์ส่องลัคนาอีกด้วย หมายความว่านะครับในช่วงจังหวะนี้คุณจะรู้สึกมีจิตใจที่อยากจะพึ่งพากิเลสตัณหาเกิดขึ้นอย่างมากเลยทีเดียวก็ว่าได้ครับมันจะเป็นลักษณะของการที่อยากมีอยากได้อยากสวยอยากเด่นอยากเป็นคนเก่งหรือว่าอะไรก็ตามความอยากจะเข้ามาหาคุณสารพัดมากมายเลยทีเดียวก็ว่าได้เพราะว่าดาวสองตัณหาประกบคู่กันกับชาวราศีพฤษภเลยก็ว่าได้ครับทั้งดาวราหูที่อยู่ในภพเรือนของตนุและดาวศุกร์ที่เล็งลัคนาและก็ยังมีดาวอาทิตย์นะครับซึ่งเป็นดาวแห่งการที่มีเป้าหมายสูงหรือคิดใหญ่ทำใหญ่ก็ยังส่องลัคนาอีกด้วยครับทำให้ครับชาวราศีพฤษภในเดือนนี้จะมีความรุ่มร้อนเกี่ยวกับการอยากได้อยากมีและก็รู้สึกว่าจะใช้เงินเติบเลยทีเดียวก็ว่าได้ในช่วงจังหวะนี้นั่นเองครับผมต่อมาครับมาดูกันต่อในเรื่องของการเงินของชาวราศีพฤษภกันบ้างครับดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวราศีพฤษภก็คือดาวพุธครับปัจจุบันนี้ดาวพุธของคุณโคจรไปอยู่ในราศีพิจิกเรือนของธาตุน้ำเช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นการที่ดาวพุธนะครับซึ่งเป็นดาวแห่งธาตุน้ำและมาอยู่ในเรือนของธาตุน้ำจึงจะเป็นลักษณะของการที่ส่งเสริมกันเป็นอย่างดีเลยทีเดียวก็ว่าได้ครับเพราะฉะนั้นการเงินของคุณจะเริ่มมีการคล่องตัวเกิดขึ้นครับและก็มีเกณฑ์การที่อยู่ในภพเรือนของการที่ดาวอาทิตย์ประกบคู่แล้วก็มีดาวศุกร์ซึ่งมาจากเจ้าเรือนตัวตนของคุณก็อยู่ในเรือนร่วมกันด้วยนะครับจึงเกณฑ์การที่ประสบประสานและก็กลมกลืนกันอย่างมากเลยทีเดียวก็ว่าได้มีเกณฑ์การที่คุณจะประสบความสำเร็จจากดาวคู่วิชาการคือการที่ดาวอาทิตย์อยู่คู่กันกับดาวพุธเขาเรียกว่าเป็นดาวคู่วิชาการแสดงว่าคุณจะมีเกณฑ์การที่จะหาเงินหาทองหาโอกาสหาจังหวะดีๆให้เกี่ยวกับการลู่ทางการเงินของคุณเกิดขึ้นในเดือนนี้เช่นด้วยเช่นกันครับแล้วก็ผนวกกับการที่มีดาวศุกร์นะครับซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนตัวตนมาอยู่ร่วมกันกับในเรือนของดาวพุธอีกด้วยมันหมายความว่าครับตัวคุณจะมีไฟในการหาเงินหาทองเกิดขึ้นแล้วก็อยู่ร่วมกันกับดาวอาทิตย์ครับซึ่งมาจากภพเรือนของพันธุคืออยากจะประสบความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างมากเลยทีเดียวก็ว่าได้ในช่วงจังหวะเดือนนี้นั่นเองครับซึ่งนะครับการที่ดาวพุธมาอยู่ในเรือนธาตุไฟอาจจะเป็นลักษณะของการที่การเงินของคุณอาจจะมีเกณฑ์การสะดุดเกิดขึ้นได้นะครับเพราะว่าในเรือนธาตุไฟกับธาตุน้ำจะไม่ถูกกันอยู่แล้วครับเป็นเรือนศัตรูคู่ธาตุกันซึ่งกันและกันนั่นเองครับเพราะฉะนั้นครับการที่ดาวพุธมาอยู่ในตำแหน่งตรงนี้ และก็อยู่ร่วมกันกับดาวเกตอีกด้วยนะครับจะเป็นลักษณะของการที่จะมีเกตคอยเสียมอีกหนึ่งต่อครับทำให้พุธของคุณอ่อนแอลงนะครับและก็ตำแหน่งนี้ก็ยังเป็นตำแหน่งของมรณะอีกด้วยครับเพราะฉะนั้นครับการที่การเงินของคุณเข้ามรณะจะมีเกณฑ์นะครับที่การเงินของคุณจะสะดุดติดขัดหรือคุณจะมีเกณฑ์การใช้จ่ายเงินออกไปอย่างมากเลยทีเดียวก็ว่าได้ครับอิทธิพลจากการที่ราหูนะครับมากุมลัคนาและก็ดาวศุกร์ครับมาส่องลัคอาจจะเป็นไปได้เลยทีเดียวครับว่าคุณจะต้องสูญเสียเงินไปกับความอยากมี อยากได้หรือเสียเงินกับการกิเลสตัณหาต่างๆอยากกินนู้นอยากซื้อนู้นอยากซื้อนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันครับทำให้การเงินของคุณล่อยหลอลงไปได้ในช่วงเดือนนี้นั่นเองครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากแก้ดวงในช่วงจังหวะนี้ถ้าเกิดมีของที่ใครที่อยากได้ก็ซื้อไปเลยครับจ่ายไปเลยครับมันเป็นจังหวะแล้วครับที่คุณจะต้องจ่ายเพราะถ้าคุณไม่จ่ายมันก็ยังมีเหตุปัจจัยบางอย่างให้คุณจะต้องสูญเสียเงินก้อนเหล่านี้ไปก็เป็นไปได้เช่นกันจากอิทธิพลที่ดาวพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินมาอยู่ในภพของมรณะนั่นเองครับผมแต่ก็ยังดีนิดนึงครับเพราะว่าดาวพุธที่ตำแหน่งนี้นะครับดาวพุธเป็นลักษณะของการเดินเสิร์ชครับทำให้ดาวพุธของคุณนะครับจะเดินรวดเร็วออกไปจากราศีของธนูแล้วก็เข้าไปสู่ในราศีของมังกรอย่างเร็วเลยทีเดียวก็ว่าได้ครับทำให้ครับหลุดพ้นจากภพเรือนของมรณะตั้งแต่วันที่ 30 ธันวาคมเป็นต้นไปนั่นเองครับเพราะฉะนั้นครับการที่ดาวพุธอยู่ในตำแหน่งของเรือนตรงนี้ครับได้เป็นตำแหน่งเรือนของสุภะความสำเร็จด้านการเงินของคุณจะกลับมาดีอีกครั้งนั่นเองครับจะมีเกณฑ์การที่คุณจะประสบความสำเร็จจะมีช่องทางใหม่ๆเกี่ยวกับการเงินเกิดขึ้นการเงินของคุณนะครับก่อนหน้านี้ถ้ามีปัญหาอยู่ก็จะสามารถเคลียร์ปัญหาต่างๆเหล่านั้นให้มันหมดสิ้นลงไปได้เลยทีเดียวก็ว่าได้ครับหรือว่าการที่ดาวพุธของคุณการเงินของคุณนะครับอยู่ในภพมรณะทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเกิดใครก่อนหน้านี้มีปัญหาเกี่ยวกับด้านการเงินอยู่การที่เข้าเรือนมรณะแล้วก็อยู่ในเรือนมรณะเพียงแค่แป๊บเดียวหลังจากนั้นเสิร์ชเข้าไปสู่ในราศีของสุภะเป็นไปได้เลยทีเดียวครับว่าจะมีเกณฑ์การที่คุณจะเคลียร์ปัญหาเก่าๆแก่ๆหรือว่าปัญหาได้รับการสะสางหรือแก้ไขเกิดขึ้นในช่วงจังหวะนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองครับเพราะฉะนั้นครับบอกได้เลยครับหลังจาก 30 ธันวาคมเป็นต้นไปการเงินของชาวราศีพฤษภจะดีขึ้นอย่างมากเลยทีเดียวก็ว่าได้ในช่วงจังหวะนั้นแหละครับต่อมาครับมาดูกันต่อในเรื่องของการงานของชาวราศีพฤษภกันบ้างครับดาวเจ้าเรือนการงานของชาวราศีพฤษภก็คือดาวราหูครับปัจจุบันนี้ดาวราหูซึ่งเป็นดาวกัมมะของคุณหรือดาวการงานของคุณมาอยู่ในภพเรือนนะครับของคุณนั่นเองทำให้คุณนะครับจะมีเกณฑ์การที่หมกมุ่นเกี่ยวกับงานเขาเรียกว่าในช่วงนี้คุณจะฝักใฝ่เกี่ยวกับการทำงานเป็นพิเศษแล้วก็เป็นลักษณะของการที่บ้างานเกิดขึ้นก็เป็นไปได้เลยทีเดียวก็ว่าได้ครับกับจากอิทธิพลที่ดาวราหูมาอยู่ในภพเรือนของคุณซึ่งมาจากภพเรือนการงานแต่ว่าครับดาวเจ้าเรือนการงานของคุณดันอ่อนแอนั่นสิครับก็คือได้ตำแหน่งเป็นเพียงแค่นิดเท่านั้นนั่นเองครับจึงทำให้ครับคุณในช่วงนี้การงานของคุณอาจจะเกิดอุปสรรคปัญหาการติดขัดเกิดขึ้นก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันครับแต่ครับหลังจากวันที่ 5 ธันวาคมเวลา 8:42 น.ครับดาวเสาร์ของคุณจะโคจรย้ายออกมาจากเรือนธนูและเข้าไปเสร็จเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนของตัวเองครับบอกได้เลยครับว่าการงานของคุณนะครับจะมีความสำเร็จมากขึ้นเพราะว่าได้เกณฑ์ของความเป็นสุภะเรียกว่าครับการที่เป็นสุภะนั่นหมายความว่าครับเรียกว่า30 ปีเกิดขึ้น1ครั้งเลยทีเดียวก็ว่าได้ครับเพราะฉะนั้นความสำเร็จของคุณจะมาถึงแล้วนั่นเองครับมันจะมีจุดสำเร็จให้คุณได้ชื่นใจมันจะมีจุดสำเร็จให้คุณได้เห็นนั่นเองครับแม้ว่าการงานของคุณหรือในเรือนการงานของคุณยังจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าที่ควรก็ตามครับแต่จากอิทธิพลของภพสุภะ ที่เป็นเกษตรทำให้ส่งผลถึงอิทธิพลของดาวราหูที่เป็นการงานของคุณทำให้ตัวคุณนะครับจะมีเกณฑ์การประสบความสำเร็จอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตนั่นเองครับเพราะฉะนั้นการงานของคุณอาจจะมีปัญหาให้คุณต้องแก้ไขอยู่บ้างเพราะว่าการที่ดาวศุกร์ดาวตัวตนของคุณก็ยังอยู่ในภพอริอาจจะเป็นการที่จะต้องเหนื่อยยากกับการแก้ปัญหาและก็มีเรื่องราวต่างๆให้คุณต้องฝ่าฟันมากมายเลยทีเดียวก็ว่าได้ครับสำหรับเดือนนี้แต่ครับกับการที่ดาวเสาร์ของคุณเป็นเกษตราธิบดีดาวเสาร์ก็คือดาวแห่งภพสุภะเป็นเกษตราธิบดีนั่นหมายความว่าจุดสำเร็จยังไงมันก็มีให้คุณได้ชื่นใจอยู่อีกหนึ่งจุดนั่นเองทำให้ชีวิตของคุณนะครับอย่างน้อยๆก็มีจุดสำเร็จให้คุณได้ชื่นใจแม้ว่าจะต้องเหนื่อยยากกับการฝ่าฟันอุปสรรคก็ตามนั่นเองครับต่อมาครับมาดูกันต่อในเรื่องของความรักของชาวราศีพฤษภกันบ้างครับดาวเจ้าเรือนความรักของชาวราศีพฤษภก็คือดาวอังคารครับปัจจุบันนี้ดาวอังคารของคุณนะครับอยู่ในภพเรือนของราศีมีนซึ่งเป็นเรือนของลาภะนั่นเองครับเพราะฉะนั้นใครที่มีแฟนอยู่แล้วบอกได้เลยครับว่าในช่วงจังหวะนี้จะเป็นโอกาสและจังหวะดีๆที่คุณกับแฟนจะประสบความสำเร็จเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นครับมันเป็นจังหวะที่แฟนของคุณนะครับจะให้โชคให้ลาภกับคุณนะครับหรือในช่วงจังหวะนี้แฟนของคุณจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานของเขาเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันแฟนของคุณนะครับจะมีเรื่องราวบางอย่างให้คุณได้ชื่นใจเกิดขึ้นหรือถ้าเกิดคุณอยากจะขอแฟนช่วยเหลืออะไรต่างๆก็สามารถได้รับความช่วยเหลือจากคู่ครองของคุณเกิดขึ้นได้เลยทีเดียวก็ว่าได้ในช่วงนี้นั่นเองครับผมซึ่งจังหวะดีๆของคุณกับคู่นะครับจะเป็นลักษณะของการที่จะมีถึงวันที่แค่วันที่ 27 ธันวาคมเท่านั้นครับเพราะว่าหลังจากวันที่ 27 ธันวาคมเป็นต้นไปครับดาวอังคารครับซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองของคุณนะครับจะยกเข้ามาสู่ในภพเรือนของตัวเองเป็นเกษตราธิบดีของตัวเองครับแต่ว่าอยู่ในเรือนของวินาศนั่นเองครับแม้ว่าคู่ของคุณยังได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งแต่อยู่ในภพเรือนที่เสียหรือในภพเรือนของวินาศนั่นหมายความว่าอาจจะมีเกณฑ์การที่คุณอาจจะเกิดการห่างคู่ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันในช่วงจังหวะนี้และการที่ดาวอังคารได้ตำแหน่งเป็นเกษตรครับจะเป็นลักษณะของการที่ก่อนนี้ครับคู่ของคุณอาจจะเชื่อฟังคุณเป็นอย่างดีแต่พอเขาได้มาเป็นตำแหน่งเกษตรและก็อยู่ในภพวินาศเป็นไปได้สูงเลยทีเดียวครับที่ว่าคู่ของคุณนะครับจะมีอีโก้สูงขึ้นคู่ของคุณจะไม่รับฟังคุณเกิดขึ้นจะมีเกณฑ์การขัดแย้งกันเกิดขึ้นระหว่างคุณกับคู่หลังจากวันที่ 27 ธันวาคมเป็นต้นไปอันนี้จะต้องระมัดระวังเขาไว้ครับเพราะว่าการที่คู่เป็นตำแหน่งเกษตรเขาหมายถึงว่าเขาได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งและก็พอมาดูในภพเรือนของดาวของคุณกลับได้ตำแหน่งที่อ่อนแอขึ้นซึ่งดาวศุกร์นะครับได้ตำแหน่งเป็นประคือตำแหน่งที่อ่อนแอขณะที่คู่ของคุณได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีหมายความว่าต้องระมัดระวังครับว่าคู่จะข่มคุณเกิดขึ้นหลังจาก 27 ธันวาคมเป็นต้นไปนั่นเองครับเพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะนี้อาจจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับในเรื่องปากเสียงกับคู่ให้มากๆเลยทีเดียวก็ว่าได้เพราะอยู่ในภพเรือนของวีนาศด้วยเช่นกันและแถมยังมีมฤตยูยังอยู่ในภพเรือนของ อังคารคู่มฤตยูมันเป็นลักษณะของการที่จะมีแรงปะทะเกิดขึ้น อันนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของการที่จะมีปากเสียงเกิดขึ้น และก็มีเกณฑ์การแตกหักเกิดขึ้นจนถึงขั้นเลิกลาหรือบางในบางคู่ หรืออาจจะมีเกณฑ์การที่จะต้องอยู่ห่างไกลกันในช่วงนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนั่นเองครับสำหรับชาวราศีพฤษภครับและสำหรับใครที่ยังโสดอยู่ครับโอกาสและจังหวะดีๆเกี่ยวกับการที่คุณจะได้เจอคู่ครองที่ถูกใจ และได้เจอคู่ครองที่ใช่สำหรับคุณจะเกิดขึ้นระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 12 นั่นเองครับเพราะเนื่องจากว่าครับการที่ดาวตัวตนของคุณอยู่ในภพเรือนปัตตนิและก็การที่ดาวปุตตะหรือเกณฑ์การที่ดาวเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็อยู่ในภพปัตตนิเช่นเดียวกันจะมีเกณฑ์การที่คุณจะได้พบเจอคู่เกิดขึ้นครับจะมีเกณฑ์การที่คุณจะประสบความสำเร็จเรื่องคู่เกิดขึ้นในช่วงจังหวะนี้นั่นเองแหละครับเพราะว่าการที่ดาวศุกร์หรือดาวตัวตนของคุณมาอยู่ในภพเรือนนี้และก็ดาวพุธของคุณก็อยู่ในภพเรือนแห่งการเริ่มต้นใหม่ๆหรือว่ามาอยู่ในภพปัตตานีนั่นเองครับทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างจะมีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่ที่ดีๆเกิดขึ้นสำหรับคนที่ยังโสดอยู่และก็เพิ่มมาดูในดาวเจ้าเรือนของตัวคู่ของคุณนะครับก็ยังอยู่ในภพเรือนของลาภะซึ่งยังส่งผลดีๆให้กับคู่ของคุณเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันครับเพราะฉะนั้นบอกได้เลยครับว่าสำหรับชาวราศีพฤษภที่ยังไม่มีแฟนจังหวะดีๆโอกาสดีๆของคุณมาถึงแล้วแต่ต้องรีบคว้าไว้ก่อนวันที่ 12 ธันวาคมนั่นเองครับเพราะว่าหลังจาก 12 ธันวาคมครับดาวเจ้าเรือนปุตตะหรือดาวแห่งการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆจะโคจรเข้าไปสู่ในภพเรือนของมรณะแล้วนั่นเองการเริ่มต้นในช่วงจังหวะนั้นจะมีเกณฑ์อุปสรรคเกิดขึ้นแล้วนั่นเองครับเพราะฉะนั้นให้รีบในระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 12 เท่านั้นครับหากอยากต้องการที่จะบอกรักใครในช่วงจังหวะนั้นลุยไปเลยครับเพราะจะมีเกณฑ์การประสบความสำเร็จให้คุณได้ชื่นมื่นให้คุณได้ชื่นใจเกิดขึ้นเกี่ยวกับคุณกับคู่นั่นเองครับแต่ต้องบอกนิดนึงนะครับเพราะว่าการที่ศุกร์เป็น7นะครับอาจารย์เจ้าว่ารอนิรันดร์เพราะฉะนั้นการที่ศุกร์อยู่ในภพเรือนของปัตตานีก็เป็นไปได้เหมือนกันครับว่าคุณอาจจะมีเกณฑ์การอกหักเกิดขึ้นเป็นไปได้เหมือนกันครับว่าคุณจะมีเกณฑ์การที่จะต้องเสียใจเกี่ยวกับความรักเกิดขึ้นอย่างมากเลยทีเดียวก็ว่าได้ในช่วงจังหวะนี้อันนี้ก็ต้องระมัดระวังไม่ว่าจะเป็นคู่ของคุณนะครับคือคนที่มีแฟนอยู่แล้วหรือว่าคนที่ยังไม่มีแฟนก็ตามครับอันนี้จะต้องระมัดระวังอย่างมากเลยทีเดียวก็ว่าได้สำหรับการที่ศุกร์เป็น7นั่นเองครับและนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีพฤษภในเดือนนี้นั่นเองครับต้องบอกได้เลยครับว่าชาวราศีพฤษภในเดือนนี้อาจจะมีจุดปัญหาต่างๆมากมายเลยทีเดียวครับให้คุณต้องแก้ไขครับแต่ว่าจุดดีๆก็ยังมีเกณฑ์ที่ประสบความสำเร็จให้คุณได้ชื่นใจอยู่หลังจาก 5 ธันวาคมเป็นต้นไปนั่นเองเพราะว่าการที่ดาวเสาร์ของคุณครับได้ตำแหน่งเป็นสุภะเป็นเกษตราธิบดีสุภะเป็นเกษตรหมายความว่าจะมีเกณฑ์อะไรบางอย่างให้คุณได้ชื่นใจเกิดขึ้นให้ได้ชื่นมื่นเกิดขึ้นแม้ว่าอุปสรรคต่างๆให้คุณต้องแก้ไขมากมายแต่อย่างน้อยมันก็มีจุดอะไรบางอย่างแน่นอนครับให้คุณได้ชื่นใจครับแล้วมาพบกันใหม่ครับในเดือนหน้าสำหรับชาวราศีพฤษภครับคำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้สองคนนี้แตกต่างกันคือ พื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมี3ปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่1คือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่2นะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่3คือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและ3สิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียวแอดไลน์ของผมมาได้เลยครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ